เริมที่ รู้รับมือก่อนที่จะสายเกินไปนะคะเป็น เริมบริเวณอวัยวะเพศนั่นเองนะคะต่อจาก EP ที่ 93 ที่เป็นเริมที่ริมฝีปากเราก็มาเรียนรู้เรื่องเริมในจุดซ่อนเร้นกันต่อนะคะเพื่อปกป้องปัญหาที่จะเกิดขึ้นก่อนที่จะลุกลามเป็นเรื่องใหญ่นะคะโรคเริมนะคะก็พบได้ทั้งเพศชายและเพศหญิงนะคะนี่เป็นลักษณะ ผิวหนังที่เป็นเริมนะคะ เกิดจากเชื้อไวรัสนะคะแล้วก็เป็น HV2 นะคะ HSV2 นะคะที่เป็นเชื้อโรคที่ทำให้เกิดโรคนะคะบริเวณ อวัยวะเพศนะคะเริมที่อวัยวะเพศพบได้บ่อยในผู้หญิงมากกว่าผู้ชายและในสหรัฐอเมริกามีผู้คาดการณ์ว่าผู้หญิงอายุ 14-49 ปีจำนวน 5 คนจะเป็นเริม 1 คนส่วนผู้ชายอายุ 14-49 ปี 9 คนจะเป็นเริม 1 คนนี่อัตราส่วนนะคะทั้งนี้อาจเป็นเพราะคิดว่าผู้หญิงติดโรคเริมง่ายกว่าผู้ชายอยู่แล้วและส่วนใหญ่ผู้ชายนั้นติดเริมจากผู้หญิงที่เป็นเริมได้เช่นกันแต่อาจจะติดยากกว่าในกรณีแรกนะคะที่ผู้หญิงติดจากผู้ชายนะคะ เชื้อไวรัสเริมนะคะก่อเชื้อขึ้นมาอยู่ในร่างกายของผู้ติดเชื้อได้ไปตลอดนะคะถึงแม้จะไม่มีอาการใดๆลุกลามขึ้นมาเลยก็ตามแต่ความถี่ของการแสดงอาการขึ้นอยู่กับเวลาที่ผ่านไปและภูมิต้านทานของแต่ละท่านนะคะโรคเริมที่เกิดบริเวณอวัยวะเพศนะคะ genital herpes นะคะถือเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์โดยโรคนี้เกิดจากเชื้อไวรัสชนิด Herpes simplex virus นะคะ viruses type 1นะคะ HSV1 หรือ Herpes simplex virus นะคะ type 2นะคะ HSV2 แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเริมที่อวัยวะเพศมักเกิดจาก HSV2 นะคะมากกว่าส่วนการติดเชื้อ HSV1 มักเกิดตุ่มน้ำใสหรือแผลที่บริเวณริมฝีปากมากกว่านะคะอยู่ใน EP ที่ 93 เราพูดกันไปแล้วนะคะโดยโรคที่ติดเชื้อเริมส่วนใหญ่นะคะ ผู้ที่เป็นอาการจะมีความผิดปกติเพียงเล็กน้อยนะคะอาจมีตุ่มใสบริเวณอวัยวะเพศแล้วก็บริเวณทวารหนักนะคะอาจจะ1หรือมากกว่า1ตุ่มนะคะแล้วก็ตุ่มน้ำก็เริ่มแตกก็จะเกิดแผลเกิดขึ้นมีอาการปวดแสบปวดร้อนก็จะเป็นอยู่นานกว่าริมฝีปากนิดนึงนะคะก็คือ 2-4 สัปดาห์ที่ริมฝีปากประมาณ 1-2 สัปดาห์ก็หาย หลังจากนั้นอาจจะมีอาการปรากฏอีกครั้งในระยะเวลาหลายสัปดาห์ต่อมาหรือหลายเดือนต่อมา แต่อาการที่ปรากฏทีหลังเนี่ยอาจจะรุนแรงน้อยกว่าแล้วก็หายเร็วกว่าที่แสดงอาการในครั้งแรกๆที่เป็นนะคะก็คือเราเริ่มรับมือเป็นแล้วก็เก่งขึ้นก็หายเร็วขึ้นนะคะเรียนรู้วิธีการโรคเริม ที่ติดที่อวัยวะเพศติดได้อย่างไรนะคะก็เกิดจากที่ตุ่มน้ำและแผลของเริมเนี่ยจะมีเชื้อไวรัสทั้ง HSV1 และ HSV2 อยู่และในบางครั้งอาจพบเชื้อในบริเวณแผลหรือผิวหนังที่ไม่มีแผลอีกด้วยนะคะการติดเชื้อเริม HSV2 โดยทั่วไปเกิดจากการมีเพศสัมพันธ์กับผู้ที่เป็นเริมอยู่แล้วบริเวณอวัยวะเพศการติดต่อนี้เกิดขึ้นได้ทั้งของผู้ที่เป็นเริมที่มีตุ่มน้ำหรือมีแผลปรากฏให้เห็นที่อวัยวะเพศหรือไม่มีก็ได้นะคะก็คือพบได้หมดการติดเชื้อ HSV1 ส่วนใหญ่จะเกิดแผลหรือตุ่มน้ำบริเวณริมฝีปากนะคะมากกว่าบริเวณอวัยวะเพศ แต่อย่างไรก็ตามเชื้อเริมชนิด HSV1 ก็สามารถเกิดที่อวัยวะเพศได้เหมือนกันโดยติดต่อขณะที่มีเพศสัมพันธ์ตามปกติหรือจากการใช้ปากที่เป็นโรคสัมผัสกับอวัยวะเพศนั่นเองนะคะ สิ่งสำคัญนะคะก็คือเราต้องเรียนรู้นะคะว่าอาการของผู้ที่เป็น เริมที่อวัยวะเพศถ้าผู้ได้รับเชื้อ HSV2 นะคะไม่มีโอกาสรู้เลยว่าตนเองเป็นโรคเริมจนกว่าจะแสดงอาการของโรคออกมาโดยจะปรากฏอาการภายหลังได้รับเชื้อประมาณ2สัปดาห์ฟักตัวนานอยู่นะคะโดยผู้ที่ติดเชื้อเริมที่อวัยวะเพศจะเกิดอาการครั้งแรกอาการที่ปรากฏมักปรากฏเกิดขึ้นอย่างชัดเจนและรุนแรงขึ้นนะคะ รอยโรคที่พบอาจจะปรากฏอยู่นานนะคะ 2-4 สัปดาห์โดยจะพบตุ่มน้ำใสและแผลเจ็บที่บริเวณอวัยวะเพศนอกจากนั้นผู้ติดโรคอาจจะมีไข้มีต่อมน้ำเหลืองโตบริเวณขาหนีบนะคะทั้งสองข้างผู้ติดเชื้อ HSV2 ส่วนใหญ่มักไม่มีอาการหรือมีอาการเพียงเล็กน้อยจนกระทั่งรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เป็นโรคแต่บางคนเข้าใจผิดว่ารอยโรคที่เกิดจากแมลงกัดต่อยก็เป็นโรคชนิดนี้นะคะ ร่วมกับโรคผิวหนังชนิดอื่นดังนั้นเราต้องแยกโรคให้ออกนะคะภาวะแทรกซ้อนที่เกิดจากการที่เป็นเริมที่อวัยวะเพศมีอะไรบ้างถ้าในขณะตั้งครรภ์ การติดเชื้อเริมครั้งแรกอาจจะทำให้ทารกในครรภ์เสียชีวิตได้นะคะโดยเฉพาะในช่วงท้ายๆของการตั้งครรภ์หากมีรอยโรคของเริมที่อวัยวะเพศเกิดขึ้นขณะเจ็บคลอดนะคะควรผ่าบุตรโดยการผ่าตัดคลอดทางหน้าท้องเพื่อป้องกันการติดเชื้อไปสู่ทารกจากทารกสัมผัสเชื้อนะคะขณะคลอดผ่านอวัยวะเพศของมารดาอาจจะมีผลกับดวงตาของเด็กนะคะถ้าโชคดีนะคะการติดเชื้อไปสู่ทารกเกิดขึ้นค่อนข้างน้อยนะคะจากอุบัติการณ์นะคะที่ผ่านมาแต่เราก็ป้องกันไว้ก่อนนะคะในกรณีผู้เป็นเอดส์การที่มีรอยโรคของเริมอันได้แก่ตุ่มหรือแผลจะส่งเสริมให้เกิดการแพร่กระจายของเชื้อเอดส์ได้ง่ายขึ้นทำให้คู่นอนเสี่ยงต่อการติดเชื้อเอดส์เพิ่มขึ้นในขณะที่ผู้เป็นเอดส์ก็จะติดเชื้อเริมได้ง่ายอยู่แล้วเพราะภูมิต้านทานต่ำนะคะ ภูมิคุ้มกันก็บกพร่องหากติดเชื้อเริมแล้วมักจะมีอาการของเริมเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและรุนแรงกว่าคนปกตินะคะในกลุ่มคนไข้ที่เป็นเอดส์อยู่แล้วนะคะ ในการวินิจฉัยโรคเริมครั้งแรกนะคะก็จะทราบอยู่แล้วนะคะว่าจะกลับมาเป็นซ้ำอีกในหลายๆครั้งโดยส่วนใหญ่จะห่างกันประมาณ 4-5 ครั้งต่อปีความถี่ก็จะเกิดขึ้นซ้ำกันเรื่อยๆเมื่อเวลาผ่านไปขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของร่างกายแล้วก็ภูมิต้านทานของคนไข้ด้วยถ้าภูมิต้านทานตกก็มักจะขึ้นเร็วขึ้นนะคะ แพทย์จะวินิจฉัยโรคเริมที่อวัยวะเพศได้อย่างไร อาการของการติดเชื้อ HSV2 จะค่อนข้างแปรผันได้มากในแต่ละบุคคล แพทย์อาจจะวินิจฉัยด้วยการตรวจด้วยตาเปล่า แล้วก็ในกรณีของรอยโรคที่พบชัดเจนนะคะ แพทย์จะทำการสืบค้นเพิ่มเติมเพื่อเก็บตัวอย่างรอยโรคที่พบ อาจจะส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการ ส่งตรวจเลือดนะคะ แล้วก็สงสัยในผู้ที่มีภูมิต้านทานต่ำนะคะ ว่าจะติดเชื้อเริมไหมก็อาจจะตรวจหาภูมิคุ้มกันต้านทานต่อเชื้อเริมนะคะ ถ้าจะช่วยวินิจฉัยได้นะคะ ซึ่งแพทย์อาจจะตรวจไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็คุณหมออาจจะสงสัยนะคะ ก็จะช่วยได้แค่ผู้ป่วยบางรายแค่นั้นนะคะ ที่สงสัยจริงๆนะคะ แล้วอาการไม่ชัดเจนนะคะ เริมที่อวัยวะเพศมีโอกาสรักษาหายอย่างไร เริมนั้นไม่หายขาดนะคะ การใช้ยาต้านไวรัสสามารถช่วยลดระยะเวลาที่เป็นโรคให้สั้นลง และช่วยยืดระยะเวลาไม่ให้กลับมาเป็นซ้ำเร็วนักนะคะ ก็จะขยายช่วงเวลาที่กำเริบอาการขึ้นมาได้นะคะ นอกจากนี้การใช้ยาต้านไวรัสทุกวันขณะยังมีแผลเริมยังช่วยลดการแพร่กระจายเชื้อไปสู่คู่นอนได้ ส่วนการดูแลตนเองเมื่อเริ่มเป็นแผลเริมที่อวัยวะเพศทำได้อย่างไรนะคะ ในขณะที่มีตุ่มน้ำใสแผลหรือบริเวณอวัยวะเพศและไม่แน่ใจว่าเป็นเริมที่อวัยวะเพศหรือไม่ และสงสัยว่าเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์หรือไม่ควรไปพบแพทย์และมาโรงพยาบาลนะคะ เพราะว่าโรคเหล่านี้ไม่สามารถรักษาให้หายด้วยตัวเองได้นะคะ ถึงแม้จะอาการดีขึ้นเราก็อาจจะกลับมาเป็นซ้ำได้อีก ดังนั้นควรไปพบแพทย์และรับยาและคำแนะนำอย่างถูกต้องและเคร่งครัดนะคะ เพื่อปกป้องตนเองจะดีที่สุด การดูแลตนเองขณะที่มีตุ่มหรือมีแผลบริเวณอวัยวะเพศทำได้ดังนี้นะคะ ก็คือทำความสะอาดแผลและอวัยวะเพศวันละ2 ครั้ง โดยใช้น้ำสบู่อ่อนๆ น้ำสะอาดล้างเบาๆ ห้ามขัด ห้ามถู ห้ามฟอก ให้ใช้วิธีการซับเบาๆนะคะ อาจทายาขี้ผึ้งปฏิชีวนะ ซึ่งเป็นยาปฏิชีวนะสำหรับทาบริเวณรอยโรคที่เป็นเริมนะคะ แล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดการติดเชื้อแบคทีเรียซ้ำซ้อนด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ การรักษาความสะอาดสำคัญมากๆนะคะ ก็เวลาเช็ด ก็ควรเช็ดจากข้างหน้าไปข้างหลังแล้วก็ทิ้งนะคะ ไม่เช็ดย้อนกลับไปกลับมาด้วยนะคะ ควรใส่ชุดชั้นในที่ทำจากผ้าฝ้ายที่ระบายอากาศได้ดี ไม่รัดไม่อับชื้นนะคะ ต้องป้องกันตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าถ้า รัดมากแล้วก็มีการเสียดสีถูกันบ่อยๆ ก็จะแสบจะเจ็บมากขึ้น หลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์ระหว่างมีตุ่มหรือมีแผลเริมอย่างน้อยก็2 สัปดาห์หลังจากที่แผลหายดีแล้ว หากมีอาการปวดแสบปวดร้อนที่เป็นรอยโรคนะคะ อาจใช้ยาแก้ปวดกลุ่มอะเซตามิโนเฟนนะคะ หรือที่เรียกกันอีกชื่อหนึ่งที่เรารู้จักกันก็คือยาพาราเซตามอลเพื่อบรรเทาอาการปวดนะคะที่เกิดขึ้นได้ ส่วนการมีเพศสัมพันธ์เป็นช่องทางในการติดเริมที่สำคัญมากๆดังนั้นผู้ที่ ช่วงเป็นเริมเนี่ยจึงไม่ควรมีเพศสัมพันธ์เลยนะคะเป็นวิธีการป้องกันการติดต่อโรคไปให้คนอื่นการมีเพศสัมพันธ์กับคู่นอนเพียงคนเดียวก็ลดโอกาสการติดเชื้อเริมที่อวัยวะเพศได้การใช้ถุงยางอนามัยชายก็สามารถลดโอกาสการติดเชื้อเริมได้เช่นกันการสัมผัสบริเวณรอยตุ่มที่มีตุ่มน้ำหรือแผลที่เกิดจากเริมโดยเฉพาะตำแหน่งถุงยางอนามัยไม่ได้ครอบคลุมอาจเกิดการติดเชื้อได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะที่เราต้องรู้ ในผู้ที่เป็นเริมควรหลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์ในช่วงที่มีรอยโรคเกิดขึ้นอย่างไรก็ตามนะคะคนที่ไม่มีรอยโรคเกิดขึ้นนะคะในผู้ที่ติดเชื้อเริมก็ให้ระวังการมีเพศสัมพันธ์เพราะว่าคุณก็เป็นคนแพร่เชื้อไปให้คู่นอนได้นะคะดังนั้นคู่นอนของผู้ที่เป็นเริมควรป้องกันตนเองโดยการสวมใส่ถุงยางอนามัยให้เพศชายทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์เพื่อช่วยลดโอกาสการติดเชื้อลงอาจจะได้บ้างถึงแม้จะไม่ 100% ก็ตามนะคะแต่เราก็ควรปกป้องกันและกันด้วยความรักและห่วงใย นะคะก็เป็นไงคะเริมที่รับนะคะเรามารับมือให้ทันก่อนที่มันจะสายเกินไปโดยเฉพาะผู้หญิงที่มีการตั้งครรภ์แล้วก็พร้อมที่จะคลอดลูกนะคะเราก็ต้องระวังตรงจุดนี้และถ้าเรารู้ว่าเราเป็นนะคะต้องใส่ใจ นะคะเพราะว่าช่วงใกล้คลอดเนี่ยอาจจะมีเลือดไปหล่อเลี้ยงบริเวณช่องเชิงกรานเนี่ยเยอะเกิดความอับชื้นเพราะต้องเข้าห้องน้ำบ่อยนะคะถ้ามีเพศสัมพันธ์แล้วรู้สึกว่ามีอาการผิดปกติก็ควรไปพบแพทย์และถ้าสงสัยนะคะก็ควรเลือกวิธีการผ่าคลอดทางหน้าท้องดีกว่าคลอดทางช่องคลอดเพราะโอกาสที่เด็กจะติดเชื้อแล้วก็เข้าสู่ระบบต่างๆและทำให้พิการหรือมีปัญหาเสียชีวิตตาบอด เป็นต้นนะคะนี่ก็เป็นกลุ่มที่เกิดขึ้นจากความประมาทที่เราอาจจะรู้ไม่เท่าทันแต่วันนี้เรามารู้ให้เท่าทันโรคด้วยกันนะคะเพราะว่าไวรัสเนี่ยน่ากลัวค่ะ นะคะตั้งแต่คนท้องที่ต้องระวังเรื่องหัดเยอรมัน นะคะ เรื่อง ไข้ต่างๆนะคะที่เกิดขึ้นช่วงฤดูเนี้ยค่ะส่วนใหญ่มักจะเป็นไวรัสเกือบทั้งหมดนะคะ เราก็เรียนรู้แล้วก็ป้องกันตนเองไปด้วยกันเพื่อปกป้องทุกคนนะคะสำหรับคลิปวิดีโอทั้งหลายนะคะก็ย้อนดูได้ที่ YouTube Hug Health and Herb นะคะหมอทำเนื้อหาไว้ค่อนข้างเยอะตอนนี้ก็ถึง 94 คลิปแล้วนะคะก็คงจะเป็นความรู้ที่มีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยแล้วก็อยากให้ทุกท่านได้ส่งต่อสิ่งดีๆช่วยกัน กดไลค์ถ้าคิดว่าข้อมูลนี้ดีกดใช่แชร์ไปนะคะให้คนอื่นได้เรียนรู้เป็นสะพานบุญร่วมกันด้วยนะคะการส่งเสริมให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงต้องเริ่มจากการทำความรู้จักกับโรคก่อนแล้วเราก็ค่อยไปเรียนรู้ปรับตัวแก้ไขตามอาการตามสภาพของรอยโรคหมอก็อยากเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นข้อมูลยืนยันเพื่อให้ทุกท่านได้รู้จักโรคให้มากขึ้น โดยผ่านการพูดการเล่าให้ฟังก็ฟังไปเพลินๆนะคะระหว่าง ที่ท่านรอนะคะ อาจจะรอรถเดินทางนะคะ ก็หวังว่าสิ่งที่รวบรวมมาคงจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็อยากให้ติดตามเป็นกำลังใจให้กันและกัน ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับคุณประโยชน์ทั้งหลายคิดว่าคงจะมากมายนะคะ ถ้าทุกท่านได้ศึกษาเรียนรู้อย่างแท้จริงสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ